ส่วนที่จังหวัดยะลาค่ะได้มีการเดินหน้ามอบสมุดประจำตัวผู้ได้รับอนุญาตให้ทำกินในชุมชนลักษณะแปลงรวมและพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติป่ากาบังอำเภอกาบังเพื่อตอกย้ำนโยบายรัฐบาลในการแก้ไขปัญหาที่ดินทำกินค่ะ ที่อาคารโดมราชสีห์ที่ว่าการอำเภอกาบังจังหวัดยะลาได้มีการจัดพิธีเปิดโครงการให้ความรู้และมอบสมุดประจำตัวผู้ได้รับการคัดเลือกให้ทำกินในชุมชนตามนโยบายของรัฐบาลในลักษณะแปลงรวมค่ะโดยมีนายอำนาจชูทองผู้รองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเป็นประธานในพิธีซึ่งโครงการจัดที่ดินทำกินภายใต้นโยบายของรัฐบาลถือว่าเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนนโยบายการบริหารจัดการที่ดินและทรัพยากรดินให้แก่ผู้ยากไร้สำหรับพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติป่ากาบังท้องที่อำเภอกาบังจังหวัดยะลาถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีราษฎรครอบครองอยู่อาศัยและทำกินตามบัญชีรายชื่อที่กรมป่าไม้จัดส่งมาให้เพื่อให้ประชาชนผู้ยากไร้ได้รับที่ดินทำกินหรือที่อยู่อาศัยรายละไม่เกินยี่สิบไร่
ทั้งนี้คณะอนุกรรมการนโยบายที่ดินจังหวัดได้พิจารณาเห็นชอบให้มีการจัดสรรที่ดินในพื้นที่ดังกล่าวตามมติที่ประชุมคทช.จังหวัดซึ่งเห็นชอบจำนวน เจ็ดร้อยสามสิบเก้า แปลง ห้าร้อยเก้าสิบห้า ราย รวมเนื้อที่ สามพันหกสิบสี่ ไร่ หนึ่งงาน หกสิบห้า ตารางวา และกรมที่ดินนะคะได้จัดส่งสมุดประจำตัวเพื่อดำเนินการมอบแก่ผู้ที่ได้รับการคัดเลือกแล้ว พิธีมอบสมุดประจำตัวในวันนี้ก็ถือว่าเป็นการตอกย้ำความมุ่งมั่นของรัฐบาลในการแก้ไขปัญหาการถือครองที่ดินของประชาชนผู้ยากไร้และส่งเสริมให้ประชาชนมีที่ดินทำกินอย่างเป็นธรรมและยั่งยืนค่ะ